สวัสดีครับทุกคน เรื่องที่พ่อจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวพ่อเองนะครับ สมัยตอนเป็นเด็ก พ่อต้องไปช่วยตาเลี้ยงวัวนะครับ วัวของเราก็มีหลายตัวอยู่ ในช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้าทำนาเนี่ย เราจะต้องเอาวัวไปเลี้ยงบนภูเขานะครับ การเลี้ยงบนภูเขาก็สบายแหละ เพราะว่าเราปล่อยวัวขึ้นไป แล้วเราก็คอยไปดักหน้ามัน แล้วก็คอยต้อนมันเฉยๆนะครับ เลี้ยงง่ายๆ พอตอนเย็นตัวจ่าฝูงมันก็จะพาตัวลูกน้องมันทั้งหมดอะกลับลงมาเข้าคอกของมันเองนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็เหมือนเป็นประจำอะคือพ่อต้องไปช่วยตาเลี้ยงวัว ก็ห่อข้าวห่ออะไรขึ้นไปนะครับ พอขึ้นไปบนภูเขา เราก็จะปล่อยให้วัวกินหญ้าเลย แล้วก็จะไปนอนตรงนู้นนอนตรงนี้นะครับ วันนั้นหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้ว ตาก็บอกให้พ่อว่าให้เฝ้าฝูงวัวไว้นะครับ ส่วนตาจะเดินนำหน้าไปก่อน เพื่อไปดักหน้าวัว จะได้ต้อนลงในตอนเย็นนะครับ พ่อก็นั่งเฝ้าฝูงวัวอยู่ นั่งไปนั่งมามันก็ง่วงสิครับ พ่อก็หลับ ตอนนั้นน่าจะประมาณบ่ายสองได้นะครับ พ่อหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ตื่นมาอีกทีนึง ไม่เจอฝูงวัวเลย ไม่เจอใครเลย พ่อตื่นมาตอนนั้นน่าจะประมาณเกือบบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเนี่ยนะครับ บรรยากาศในป่าก็เริ่มจะเงียบแล้ว แล้วก็จะมีความมืดเริ่มเข้ามาแล้ว พ่อตื่นมาตกใจมาก ก็ร้องเรียกตา ตา เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงนะครับ คือด้วยที่เราเป็นเด็กอะ แล้วก็ด้วยความตกใจด้วยทำให้เราประหม่านะครับ ทำอะไรไม่ถูกเลย พ่อก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีวะ ก็เลยเดินตามรอยวัวไปนะครับ เอาเดินตามรอยวัวนี่แหละ แล้วก็เดินไปเรื่อย แต่ว่ารอยวัวมันก็สเปะสปะไปมั่วนะครับ ยิ่งมืดแล้วก็ยิ่งตระหนก ตรงที่เราไม่มีสตินี่นะครับ ทำให้เราจำทางไม่ได้ ทั้งๆที่เราเคยมาบ่อยนะครับ พ่อก็เดินไปมั่วเลยทีนี้ ยิ่งมั่วยิ่งเข้าป่าไปมั่ว พ่อก็ร้องตะโกนไปตลอดทางเลยตา ตา ตา เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ เวลามันก็จะยิ่งกินเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งมืดลงเรื่อยๆนะครับ พ่อรู้สึกว่าตอนนั้นพ่อเดินวนไปวนมาเนี่ย น่าจะเกือบห้าโมงครึ่งหกโมงแล้วนะครับ ทีนี้เริ่มมืดแล้ว พระอาทิตย์ตกดิน พ่อก็กลัวสิครับ ทั้งกลัว ทั้งเงียบ เดินไปแทบจะร้องไห้เลยแหละ แต่ว่าก็กั้นใจไว้นะครับ เหมือนกับว่าเวลาเราหลงอ่ะ เราจะชอบเดินวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ที่เดิมนะครับ จนกระทั่ง พอเดินไปเรื่อยๆ พอเดินไปเรื่อยเหมือนกับว่าผ่านก้อนหินก้อนนู้นก้อนนี้ไปเข้าป่าตรงนู้นตรงนี้ไปนะครับ จนกระทั่งมืดอ่ะน่าจะเกือบ หกโมงครึ่งถึงทุ่มแล้วล่ะครับ พอเดินไปเรื่อยๆจน น่าจะเข้าไปในป่าลึกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ พอมองไปเห็นเหมือนแสงกองไฟเขาก่อไฟไว้อะ เห็นแวบๆแวบๆอยู่ไกลๆพ่อก็เลยคิดว่าเออ เราน่าจะเดินไปที่กองไฟดีกว่า เผื่อจะมีคนอยู่หรือว่าคนมาเก็บเห็ดอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ พ่อก็เลยรีบเดินไปที่กองไฟกองนั้น พอเดินไปเดินไป พ่อก็ไปเจอกับกระท่อมนะครับ เป็นกระท่อมไม้เล็กๆอยู่ เก่าๆพ่อก็เดินไป พ่อก็ มองดูแล้วก็เรียกว่ามีคนอยู่ไหมครับมีคนอยู่ไหมครับนะครับ สักครู่หนึ่ง ก็มียายแก่ๆเดินมานะครับ จากข้างกระท่อม แล้วก็ถามพ่อว่ามายังไง พ่อก็ตอบว่าพ่อหลงทางมาพอดีมาเลี้ยงวัวกับตานะครับ อยากถามทางหน่อยว่าเอ่อคุณยายพอจะรู้ไหมว่าทางกลับบ้านน่ะบ้านผมชื่อบ้านหลุมเพกนะบ้านพ่อ บ้านหลุมเพกไปทางไหน แกก็บอกว่า โอ้มันไกลอยู่นะวันนี้มันดึกแล้ว ยังไม่ต้องไปหรอกพรุ่งนี้เช้าค่อยไปแกก็ว่าอย่างนี้นะครับ อ้าวแกก็พูดว่า ขึ้นมาบนบนบนกระต๊อบก่อนบนไอ้กระท่อมก่อน จะได้พักผ่อน พ่อก็ลังเลนะครับว่า เอ๊ะทำไมในป่าอย่างนี้มันมี คุณยายแก่ๆมาอยู่แล้วก็มีกระท่อมด้วย พ่อก็ลังเลลังเลจะขึ้นดีหรือเปล่า ยายแกก็ขยันขยอนะครับว่าขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมามันมืดแล้ว เดี๋ยวมีสัตว์ร้ายมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พ่อก็ลังเลกำลังจะ เออยังไงดีเออขึ้นไปก็ได้วะ พ่อกำลังจะ ก้าวเท้าขึ้นไปนะครับไอ้ บนกระท่อมนะครับก็มีเสียงเอ่อเรียกจากข้างหลังมานะครับว่า เอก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 อยู่ไหนมีเสียงเรียกนะครับพ่อชื่อเอกนะครับ พ่อก็เฮ้ย มันเหมือนเหมือนกับเสียงตาหรือว่าเสียงชาวบ้านอะไรเรียกเราอย่างเงี้ยนะครับ พ่อก็รีบหันหลังกลับไป ก็เห็นแสงไฟ เอ่อไฟฉายนะครับไฟฉายไฟส่องอะไรเนี่ย ที่เขามาตามหาตามหาพ่อนะครับ มาส่องส่องพ่อก็เห็นแสงไฟพ่อก็เรียกอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ พอพ่อหันหลังกลับไปที่กระท่อมของคุณยายนะครับ กระท่อมนั้นมันหายไปแล้วนะครับ ไม่มีคุณยายอยู่ แล้วก็ไม่มีกองไฟที่เห็นเลยนะครับ พ่อตกใจมากเลยพ่อรีบวิ่งไปหาชาวบ้านที่มาหาพ่อ พ่อวิ่งไปร้องไห้ไปเลยนะครับตอนนั้นแบบกลัวมากอะวิ่งไปร้องไห้ไปวิ่งเข้าไปกอด ไอ้ ชาวบ้านเลยไอ้ ทั้งตาทั้งอะไรเลยนะครับ ร้องไห้เลยบอกว่าโอ้ ตาวันพอวันหลังมาพอลงมาจากจากเขาแล้วนะครับ ตาก็บอกว่าตามารออยู่ที่บ้านนึกว่า นึกว่าพ่อลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ารอจนนานก็ไม่เจอก็เลยให้ชาวบ้านออกตามหานะครับ พ่อก็ได้เล่าเรื่องเจอคุณยาย ที่อยู่ในป่าให้คุณตาฟังนะครับ คุณตาบอกว่านั่นอาจจะเป็นผีก็ได้ที่คอย หลอกล่อเรา ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปบนกระท่อมตรงนั้นน่ะพ่ออาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เกิดขึ้นตอนสมัยพ่อเป็นเด็กนะครับ ตอนไปเลี้ยงวัวบนภูเขานะครับ ยังไงเรื่องนี้ก็วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังพ่อจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีก ถ้าชอบก็ กดไลค์ให้พ่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย